เนาะเออแล้วสวัสดีค่ะกำลังจะไปกินข้าวค่ะพี่น้องแม่พักกองเขาค่ะ เมื่ออาจารย์นันที <laughs> อันนั่งรถซาเล้งไหมค่ะช่วงนี้อันมันอัน ประหยัดน้ำมันไหมค่ะ
นี่แต่ที่รู้โลกแล้วเนี่ย
มันบ่มี อันเบิ่งรถซาเล้ง ช่วงนี้น้ำมันแพงค่ะก็เลยได้ขี่รถซาเล้งไปกิน ตำมะกงไปกินก๋วยเตี๋ยว คนอาจารย์นอง
คุณเรืออาจารย์น้องคุณเหรอ
อาจารย์นองกับหมอลำบอยอยู่ข้างหลัง <laughs> โอ้ยเนาะ อัน กินเขาค่ะ คนเสียงรถจะเป็นอยากไล่เสียงรถเนาะ ป้านางเอกจังไดจังไดรถนั่งรถงามแต่หันบาดเนี่ยพี่น้อง อ่า เอฟ ซี เอฟ ซี เสีย เอฟ ซี ให้กำลังใจแล้วยิ้วว่าสั่นเด้ มากินเขาค่ะ ช่วงนี้เบาๆนะคะเครื่องสามพันค่ะเครื่องสามพันนะคะ จัดไปค่ะ ปาด เสลียงเสลียงเกี่ยวนางเอก
ไอ้มันจอมมันก็เหมือนรถ
ว่าเพื่อนรถเอ้ยมาเล่าธิดาพ่อเนี่ยอารมณ์ฟังไงว่าคุ้มค่าได้เนี่ยพี่น้อง เจ้าพี่เจ้าพี่ต้องเอาเสนียงมารับน้องเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เพิ่งอาจารย์คอย
เบื้องหน้าเบื้องรถมาได้มันก็เห็นถนนมันจะพานั่งพาลุก
ตาม จัดการพวกมันซะ โอ้ยไก่หอดแล้วเนาะค่ะอาจารย์เนี่ย นั่งเอก เบิ่งกองเขาค่ะ
แล้วถึงแล้ว
เขาเด้อ นั่งเอกไพ่กองเขาว่าเป็นธรรมดาดิ จัดการพวกมันซะ เข้าใจไหม จัดการพวกมันซะ อาจารย์ โอ้ยโอ้ยตำหัวซะค่ะอาจารย์ โอ้ยเนาะ
เอาฮอดมองแล้วกันเนี่ย
หอดมองแล้วค่ะ โอ้ยว่ามัน อันแกร่องสีมานำจะเป็นดังโพดดังเดียดังเสียงรถกระได
นู่น นู่นใครแล้วมันอยู่อยู่มองนี่นะ
ว่าเป็นร่องสี อาจารย์รถไหลว่าเป็นร่องสีเคลื่อนที่เอาเอาบานสีพัดลมปวงเดี๋ยวฟ้า
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
โอ้ยตายถุงน่องขาดซะเนาะ กินข้าวค่ะพี่น้องโอ้ยว่ามันหัวสิหนวก
เบิ่งเบื้องหลังเบื้องเบื้องหลัง
เบื้องหลังอันทรหดของหมอลำ
เบื้องหลังเด้อบ่แม่นทางหลังเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เบื้องหลัง
มาอีกแล้ว
เออไม่ใช่ทางหลัง
มาอีกแล้วหมอลำคณะนี้อยากไล่ขึ้นอย่างตัวว่ามันนกกระจอก โอ้ย อาจารย์หน่องค่ะ
แต่
เอาแม่นอีหยัง คุณอะหมอลำดัง
มาก่อน มาก่อนครับ
หมอลำดัง
หมอลำดังดมยา
หมอลำดังดมยาแล้วค่ะ
หมอลำดังดมยาแล้ว
เอากิน เอาตอนนี้ราคากินเขากันเด้อเดี๋ยวยังค่อยคุยกันใหม่ค่ะ